เออ
นี้แมตช์กระชับมิตรแต่ว่าก่อนหน้าที่แมตช์กระชับมิตรผมจะใช้บาลานุภาพอำนาจและบารมีของผมในการเปิดกล่อง
แฟดพัดแฟดพัด แฟดพัดเจ็ดวัน
ไม่ได้หรอก
คิสวีแบล็กกระชับปองนะฮะ
พอพูดซะเยอะเดี๋ยวก็ไม่ได้
ซึ่ง ของรางวัลใหญ่ก็จะมีคิสแบ็กเก้าสิบวันนะ
เอ่ออาจจะได้ item เปลี่ยนหัวสีเป้าก็ได้
เฮ้ยกูจะกดแล้วนะเว้ยกูจะกดแล้วเว้ยเอาเดี๋ยวเอามือบังจอก่อนเหี้ยเดี๋ยวกูลุ้นฟึบฟึบฟึบเก็บ
ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก
พัง ไอ้ หรือว่าได้อะไร
ได้อะไรครับ
ดับเบิลยู พี Smoke เจ็ดวัน
<laughs>
ไม่ใช่แฟดพัดแย่กว่าแฟด
เฮ้ย
โคตรคมเลย
พัดอีก
เอ้ยไม่ใช่พี่มันก็เหมือนมันก็เหมือนตัวแทนแฟดพัดแหละเพราะกล่องคิดมันไม่มีแฟดกล่องแฟดมันอยู่ในกล่องไง
อ๋อ
อีกสักกล่องอีกสักกล่องอีกสักกล่อง
เอาละกล่องสุดท้ายนะฮะ
ได้แล้ว
ผมเชื่อว่ากล่องนี้ผมจะได้คิสวีน่าจะ
ได้อันเดิมได้อันเดิม
น่าจะสามสิบวันไม่ก็เก้าสิบวันนี่
คิดดีหรือเปล่าพี่
เปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้า
แหละ
คิดดีหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่เอาคิสซูเปอร์วีแบล็ก โอเค you know get เลยก่อนแล้วนะแล้วเจ็บเกือบ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
จะบ้า
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ได้แล้ว
เกิดไวยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวันดิวแฮนกันเจ็ดวัน
นั่นไงว่าแล้ว <laughs>
รู้สึกคุ้มมากอะรู้สึกคุ้มเฮีย
Fuck you Fuck you
fuck you
เข้ามาเร็ว
ได้ระเบิดควันมาเจ็ดวันโอ้โหซีไฟห้าวันเปิดแม่งเฮียเอ้ยเจ็ดวันประชดแม่งเปิดเลยสัตว์
อุ้ย ซีไฟอ่ะพี่ได้ซีไฟอ่ะ
เฮ้ย ดรีม
อืมซีไฟเจ็ดวัน
ดรีมมี่บอลซิตี้ได้ไหมน่ะ
ได้สโมกป่ะพี่
บลีชิโตรโบรชิตีบีชิโตรโบรชิตี
โบโล โบโลน่า อร่อย
พี่ไบร์ทเปลี่ยนไปเยอะ
อ่ะกูไม่ได้อยู่ในยุคมืดแล้วเว้ย
<laughs> อ๋อ เข้าใจพี่
อืมเมมก็ทันยุคมืดนี่หว่า
โอ๊ย
ใครวะใครใครอ่ะใครทำยกมือพี่
ไอเมดไง
อ๋อ ผมอยากรู้ว่าเป็นไง
ตอนนี้กูมีฮาเลมแล้วกูเปลี่ยนไปแล้ว
โกโรเตดาริกา
กระโรเต
กา
ตืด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 
โรลี
โกเลโกโมริ
กระโรเตโรลี
โกโรเตโมริ
บี ดับเบิลยู บาบาเบ
ชื่อพี่ไบร์ทนี่น่ารักเนาะ
ล
<laughs>
อย่างเงี้ยแหละชื่อก็บ่งบอกถึงยุคสมัย
ซี่ปิงปิง
ใช่
ฟรุ้งฟริ้งเลยทีเดียว เย้เกิดแล้ว กูกำลังจะปาระเบิดสูตรเลยเฮียควักมาเป็นซีไฟ
อืม
เออโอ้โห ไว้
โอ้
โอ้ย
ระเบิด
โหระเบิด
พี่ต้ากูเป็นไรวะเนี่ย
โอ้ระเบิดสูตรได้
เย้อ้าว
ลำหม้อ
ลำหม้อ
ระเบิดอีกแล้ว
มันลำ
ยาวเยอะมาก
หม้อ
ตุ้ม เออเฮียเจ็บแล้วเจ็บแล้วตัวนึง
ท่าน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 โอ้แม่งไม่ตายโอ้โหดิมี่เก็บไปหมดเลยฮะจังหวะนี้เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เป็นล้าน
เออกูตายคนเดียวใช่ไหมเนี่ยตายเพื่อนกูหน่อย
โอ้ย
เออ
ล้างน้ำล้างน้ำ มันอยู่หมุนมันอยู่หมุน
เรามาดูดิมมี่มุ้งมิ้งกันนะฮะ
แก
อืม
เก็บอีกตัวทำลายสถิติฮะดิมมี่เก็บหกเลยฮะ
User in your channel timed out.
กดดันมันสัตว์
อย่างไรจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้อยู่ที่เกิดนะฮะ
โอ้กว่าจะออกเกมได้ จิ๊บหาย
จะเป็นดิมมี่มุ้งมิ้งได้คิวไปหรือไม่
ตรงไหนอ่ะ
ทางซ้ายข้างหน้าคุณข้างหน้าคุณถังถังถัง
ไอ้เชี่ย โอ
ยิงกำ
โอ
้
แพง
้ไอเกาะเว้ย
แม่ง แม่งเสือกรู้ดีชิบหาย
เฮ้อ
เมื่อกี้สามมุดแล้วยังโดนแม่งยิงอีก
นั่นแหละเมื่อกี้เมื่อกี้ซ้อมตายดูเฉยๆอยากรู้ว่าเวลาลองตายมันจะเป็นยังไง
อืมใช่พี่เมื่อกี้ผมอยากรู้เหมือนกัน
เออแต่รู้ว่าถือคิดคิด เอ ดับเบิลยู โอ อี แล้วเวลาตายถ้าตายมันเปลี่ยนไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอ้ยชิบหายกว่าจะออกเกมได้ อ้าย ออกสักที
ไอยิงแย่งมันทำไมอ่ะ
ว้ายหนึ่งตัว
เออ
ไปเลยไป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 
เข้าได้แล้วเนี่ยเข้าได้แล้วเนี่ย
ไปดิไปดิไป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 
แปด
อืม
มา เฮ้ย
วาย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 
เฮ้ย
ห้องใหญ่พี่ห้องใหญ่
Yeah.
เฮ้ย โอ้ยสามแยกสามแยกอ้ายติด
User joined your channel.
ไอ้ขิมไปเอาไปสิเออนั่นแหละยิงไป
Yeah.
ยิงแบบนี้เดี๋ยวคงจัดให้สักสามดอก
เอ้ยห้องใหญ่ ใช่ป่ะเอ้าทำไมเงียบไปวะ
โอ้ยซอย หลบไม่ทันอ่ะ
ป๊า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 โอ้โห
โอ้โห
เย
ได้ไปสองตัว้นะ พี่รู้สึกป่าวว่าคิดนี่มันลั่นช้าๆ
ดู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  เอ้าเหี้ยกูไม่ตาย <laughs> กูจะจุดระเบิดแล้วก็พุ่งขึ้นฟ้าแล้วหน่อย
<laughs> มันไม่เท่พี่ไม่เท่
มา ปล่อยจรวดไปแล้วคว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้ย
อ๋อแรง
รถติดเฟล
ชูปรากรีสืเดบราอีเดปราดีเดอ้าว
เฮ้ย
มันทำตัวเองวะ
เฮ้
เช็ดเฮีย
แฟดอีกแล้วไอ้เช็ดเช
โอ่้ห้องลกห้องลกอ้าย
โอ้โหย
เต็งอะโด เต็งเลย
ว้ายิงหนักมาก
ไม่มีวางไว้ด้วยเหรอ
อืมเย่
แต่มันเตะ
อีกตัวยังอยู่ไหนวะเกิดเงี้ยเลย ไหนวะ
มีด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 
เฮ้ยรู้แล้วดมกลิ่นมากูดมกลิ่นเจอแล้ว
หมุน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 
เชื่อชึบ เย้
อืมเย่ กดเกิดบทแม็กชิบหาย
แหมหมุนเขาพิมพ์ล้างนำล้างนำ
ร่างนำร่างนำ
ไอ้คิม ไม่ได้แล้วรอบนี้ก็ต้องเอาให้ได้แล้ว อืมไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ยไม่ศูนย์สองวะ
อุ้ย ซี เอ็ม ดี กรากจุงเบย
เฮ้ยเซียมดีต้องศูนย์สามเลยพี่
อ๋อ ซี เอ็ม ดี ต้องสูงสามฮะ โอ้คัน โอ
อืมแตกเลยสัตว์
้ยท่านโผล่ไป หมวกหลุดเลยฮะ
แต่ก็คุ้มกันกูได้แตกมาแน่
แวบกูโดดไปแล้วจุดวาง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ในห้องเล็ก
ไปแล้วค่ะ
โอ้โหบนสะพานตัวหนึ่ง
โอ้เมื่อกี้ยิงไปสิบนัด
อืม
ไม่แอบไปสองตัวเลยมุมเมื่อกี้นี้
เชี่ยแฟด
เออยิงทะลุโดนเฉย
โอ้ยแหลกเว้ย
เฮ้ยตัวนี้ต้องเอามีดแล้วล่ะ
โอ้แหลกที่หาย
ไหนเอ่ยมามอบป๋าซะทีเดียว ป๋าจะค่อยๆเจียนเบาๆรับรองไม่เจ็บ แอะ
เย้ น้องคิม น้องคิมน่ารักจุงเบย
คือมกล่าวมากิ้งมีสไนข้ามแม่น้ำแคว
ที่เคลียร์เคลียร์
เออ เป็นไฟข้ามแม่น้ำแคว ไม่มีใครเลย โอ้โหรู้สึกเปล่าเปลี่ยว
เด็ดแม่มาช่วยนะเนอะ
อ้าวเฮียกำลังแปดสีไฟ แม็กช้าไปหน่อยมึงว่ะ แม็กมึงปล่อยให้กูตายสัตว์ แม่เฮีย
มันแผนพี่
โอ้พี่ดีมอ่ะ พี่ดีมช่วยช้าไปอ่ะ
พยายามแล้ว พี่พยายามแล้วจริงๆโอ้
<laughs> วางแม่งเลย
เออ น่าจะหลุดละคนนี้น่าจะหลุดแล้ว
หลุดแน่เลย
อ้าว
เดี๋ยวผมเข้าไป
ดิมี่หลุดแล้ว
นี่ไงคนนี้หลุด
เออ น้องคิมน่ารัก
ผมจะเอาตัวไก่ไปเล่นสวมรอย
คึก คึกคักคึกคักเวลามองกาว
โอ้ my god เหลืออยู่ แม็กอย่าตายนะแม็กความหวังไม่มีแล้วนะแม็กดูเลือดดิเนี่ย สองคนรวมกันได้ร้อยสองเนี่ย
อ่ะเราไปดูกันนะครับว่าร้อยสองจะพิชิตเกมได้หรือไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันแก้แล้วฟังยิงมันเล
เฮ้ย เ
ย
โอ้โห
ออตอกย้ำความสะใจด้วยมีดเลยทีเดียวโอ้โห
โอ้สัตว์
โหดสาด
โหสัตว์อัดเมียเลยทีเดียว
อ่ะเข้าใหม่
เออ
ข้าพเจ้าสร้างเอง
ไม่อยากออนทอล์กแล้วว่า
game อย่างช้าเลย
เฮ้ยไปเลย
เบื่อ user
เป็น ดีเลยไอ้ท่านครับมึงเข้าตัวกูไปออนทอล์กแล้วไปบอก password สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องตามเข้าไปก่อน
เราจะตามตัวละครเข้ามาเร็ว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 
ตามใครไปเนี่ยโอ้โหเยอะเหลือเกิน
ลั่น ลั่น เจอยาที่ที่
ตามใครอ่ะ
แต่เข้าทอล์กไปแป๊บ
โหคนออนเยอะจังเลย
กุบุริ หรือฟุ้งฝี
password อะไรอ่ะ
สี่ห้าหนึ่งสอง
สี่ห้าหนึ่งสอง
เอ๊ะ เข้าไปแล้วเนี่ยมัน ค้างเหรอวะ
ชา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 ดิมี่เล่นเปล่าดิมี่
เข้าเกมอยู่
เย้โอ้โห
โอ้ยทอกช้า
กำลังเข้าผมกำลังเข้า
นี่มันรวมดาวนี่หว่า
สตาร์ทอสสิบแปดบวก เอ้ยแล้วทำไมมันไม่ขึ้นอะไรเลยวะพี่
ไอ้
โห
ไอ้พวกนี้มันพิมพ์อะไรกันวะเนี่ย
นะ
ชอบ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 
บักโห เออ
แล้วทำไมในท้องมันไม่มีใครเลยอะ
เข้าผิดห้องเปล่า
ไม่มีเลย
อะ
เออเข้าปิดห้องเปล่า
พี่พี่ลืมกดไอ้นี่เปล่าให้มันเลื่อนลงมาให้หมดเหรอ
ไหนวะคนไหนวะ
โอ้พระเจ้าเออ
ก็กูไม่รู้แล้ว
เออ เออ
บลาบลาบลีบลีเบลบลีบลีเบลบลาบลาบลูบาบี
ขึ้นชื่อทุกคนยังอ่ะ ที่มันออนอยู่อ่ะ
อ๋อ <coughs> กูรู้แล้ว
ดูบาเว
<laughs>
อ่ะเร็วเร็ว
สำหรับ password นะครับจะเป็น password สี่ห้าหนึ่งสองไม่มีตุกติกครับเอ้ย
บอกห้องยัง
เสียงดังมากๆ
นี่ไง
โอ้โห
ว้าหญิงซองอีกแล้วอ่ะเอากดผิด
หญิงซอง
ลอง
เซิร์ฟหกสิบสามห้องห้านะครับ
เต็มแล้วเต็มแล้วได้แล้วมาครับจอกลับมาเร็วเร็วกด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 ว่า กดว่าเครื่องกูร้อนแล้วเร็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 ว
ลูด
อ้าวใครหลุดไปปล่อยไปไป
ปล่อยมันไป
โอ้ยอย่างที่เป็
อย่างที่เป น็
น โอ้ยเข้าเกมช้าที่ผายเลยกว่าจะได้เล่น
คอมกากคอมกาก
ใช่
อ้าวแล้วทำไมกูไม่กดวะเนี่ย
<laughs>
นั่งโม้นึกว่ากดแล้ว
<laughs>
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้
อ่า
โอ้ยยาวยาวยาว
ผมหลุด <laughs> กูหลุด
<laughs>
ท่านไอสัตว์
กูหลุด ว้ายเข้าทันเว้
วายไททันหลุดไปแล้ววายวายกะจุงบุ
ย
บายบายกากจุงเบย
ย
<laughs> อีอี
อีอีไอท่านขี่ไม่ได้
บอกคนในท้องด้วยว่าที่ว่าง
อ่ะ
พี่ดีมแลกอัคหน่อย
บอกคนในท้องด้วยว่าที่ว่าง
โหดันเข้ามาแล้ว จังหวะนี้ปาไปหนึ่งนะฮะ
อ่าตอนนี้ที่ว่างก็ว่างหนึ่งที่นะครับใครที่ยังไม่ได้เล่นก็เข้าไปได้เลยครับ
ว่างสามที่
ผมหลุด สามที่นะครับอย่าช้านะครับนิ้วใครไวกว่าก็ได้เล่นนะครับ
ว้ายยิงสองหลุด
อูเขียรถไฟ
<coughs>
อะไรวะเหลือตัวเดียวเอง
อืม บอก ที เอสสามสตาร์ทอในทอกทอกเนี่ย
โอโตร สุตรี โอ้เดี๋ยวเอิร์ธ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
ทำเป็นลั่นน่ะ
ทำไมเดี๋ยวนี้คนมันรู้ทีเอสเยอะจัง
ไม่รู้ว่าใครมันเอาไปแจกเยอะแยะ
ใครกระจายข่าว
นั่นแหละมันเข้ามามันก็ทำอะไรไม่ได้
โดนเตะ
พีเอสเหรอ
ใช
ใช่่
ไปเลยหนู
ทำไมทีมเราโหดกันจังเลยน่ะ
โอ้โหบิด บิดเลยฮะจังหวะนี้โอ้โห
ไม่ได้ยิงเลยอ่ะ
ผม
พี่ไบร์ทเดี๋ยวกระชับไม่ได้กี่แมตช์เนี่ย
ก็เรื่อยๆ
มันจะโหดกันไปไหนเนี่ย
เออ
ผมรู้สึกว่า ซี ไฟว์ เนี่ยเวลาเวลาในการหน่วงกว่ามันจะโยนเสร็จก่อนมันจะตกถึงพื้นมันค่อนข้างจะช้าไปหน่อยนะถ้าเป็นไม่ได้ ทีมงานปรับแก้หน่อยก็จะดีมากอ้าววายวาย
อ้าวหลุด
ขี้ไม่ลาด
เอ้ย
แค่เราอายุต่ำสุดกี่ขวบเนี่ยอยากรู้
บอฮู
สิบสิบสามป่ะ
บอฮู
ไอโกะสิบสามป่ะวะ
สิบสี่
อ๋อสิบสี่อ่ะ
รู้สึกว่าผมจะไม่ได้เด็กที่สุดในแคนแล้ว
ไอ้คิมไอ้คิมไม่ใช่เหรอ
ไอคิมไอคิมไอคิมอายุเท่าไหร่วะ
มันมีสิบเอ็ดอยู่ไม่ใช่เหรอ
พี่ไบค์มีนี้ด้วยอะวางแปะแล้วยิงซีไฟ
<laughs>
มีสิจ้าลูกเล่นเยอะ
น่าเลย
ฟังก์ชันเยอะ
ตอนแรกผมเด็กที่สุดในแคน
เออหลานกูสุดยอดไปละแปดขวบเล่นพีวี
แล้วท่านออกจากท้องทำไมอ่ะ
<laughs> ฮะไม่เวลาเล่นมันแหลกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวออนไว้ก็ได้
โหอีกตัวก็ช่วยกูได้เยอะเลยสัตว์เอ้ยยืนอยู่บ้าน
ไปซะแล้ว
เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าพี่ไบร์ทจะโหดกว่าเดิม
เก็บปืน หน่อยสิ
เออใช่
User was moved out of your channel.
เว้ย เฮ้ย
ผมรู้สึกว่าพี่ไบร์ทลั่นจุงเบย
เดี๋ยวนะ
โอ้มาแรกๆนี่กลับมาเล่นใหม่ๆนี่ไม่อื้อหือตายอย่างเดียวอะ
เฮ้ยปืนนี้ก็ได้วะ
Bomb has been planted.
เยี่ยม รถไฟ
อยู่เซิร์ฟอะไรกันนี้
เพลงเพราะว่าในท้องเพลงเพราะดิ
หกสิบสามห้องห้า
ถ้าไม่ทันกูก็ไม่แก้
คือ
Triple kill.
เอาเฮียลืม สัตว์เอ้ยลืมยิง
Chain killer.
User joined your channel.
เออพี่ไบร์ทผมเลิกแล้วนะเดี๋ยวผมเล่นกับพวกมิวนะ
เออเออเออ
Bomb exploded.
ครับ
User left your channel.
เฮ้เฮ้เฮ้
Mission fail.
เฮ้ย บ้าจริงแล้วหลุดไปไหนกันหมดเนี่ ย
All right, let's move out.
โอ
เฮ้ยรหัสห้องอะไรพี่รหัสห้องอะไรอ้า
้ น่ะห้องอะไรวะ
เปิดกล้องแม่งเลย
ดิมี่อยู่เปล่าดิมี่ เดม
ลืมละ
ไปเข้ามาเล่นเหรอ
กำลังเข้า
วางสองวางสองวางสอง
เออ รหัสอะไรเอ่ย
ลืมแล้วเหมือนกัน
ไม่รู้ลืม
สี่ห้าหนึ่งศูนย์มาวะ
ไม่ใช่
ไปละกูเล่นละ
ลืมจริง
<laughs>
ไม่รู้เว้ย โอ้
Headshot.
ผมคงไม่เอาตัวนู้นเข้าไป
ย เฮ้ย
บุรีโอ้โหพี่ไบค์สิบศูนย์โอ้โห
Chain headshot.
โอ้ โห
โอ้ยยังยังกูจะอิ่มรอบนี้กูจะอิ่ม
เดี๋ยวก็ตาย
ได้แล้วพี่
กูรู้แล้วสัตว์
Triple kill. Bomb has been planted. Chain killer.
รู้แล้วสัตว์
Chain killer. Chain killer.
อิมมอร์ทัล
ยะข้าวะข้าอันใครอ่ะ
เย็ดเฮ
Bomb defused.
อิมมอร์ทัล
Mission success.
โอ้โหแคลนสิบห้าศูนย์เลยทีเดียว
เย้
นั่นไงเปิดทองและแหลกจริงๆด้วย
สุเรเบรบะบุญมะไปยินด
ออกก็ได้ถ้างั้นอ่ะ
เดี๋ยวค่อยออกฮะแป๊บนึง
คุโดบินดาเบ ครอชี
เอาไอ้เผือกมึงจะขวางกูทำไมล่ะเนี่ยฮะ โอ้ยรถไฟมา
อ๋อนั่นไงเรียบร้อยรักแฟนเย่ครับโดนรถไฟฆ่าไปแดก
กูเห็นพอดีเฮ้ยเฮียแหลกสัตว์
อื
เฮ้ยกำลัง
ม
กำลังจะวิ่งไปกูโดดออกมาเลย
Double kill.
เฮ้อกูแขวนหลวงพ่อหมัดวัดตาเขียวเว้ย
นั่นแหละหลวงพ่อมาตาเขียวไง
โอ้ยสิบเจ็ดศูนย์แล้ว
เย็ดจะอิ่มแล้วอิ่มอิ่ม
อิมอาชิตะ โอ้
สิบแปดแล้ว
อู้เย่
พี่ไบร์ทโหด
เหลือกี่ตัวเฮ้ยรู้แล้วอยู่ทางซ้าย
ไม่เหมือนเดิม โหดกว่าเดิมเยอะ
เฮ้ยโอ้ได้ยินนะ
Bomb defused.
อุปา
ความรู้เก่าๆทบทวนเดี๋ยวมันก็กลับมา
โอ้โห
Mission success.
เย้ฮ่าฮ่า
สิบแปดศูนย์เลยทีเดียว
แปดศูนย์เลยทีเดียว
เต็บนั่งยิง
ปรบมือให้แปะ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 
มิติใหม่แห่งการคิว ไปเลยกูจะมาดักรูนี้
โอ้ยรูนั้นไม่เอาเว้ยไม่ชอบ ไม่เสียว
โอ้ยเชื้อโดนถักทาง
โอ้ยแฟดใครอีกวันนี้ฟัก
ฝากเอาไว้ในตูดเธอ อืมรูนี้แหละฟาด มาแล้ว
อุ้ยรถไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่ตายกูจะไม่ตายกูจะไม่ตายกูกูจะไม่ตายอุ้ย อ้าระยะแม่งไม่ถึงว่ะคิดดีแม่งไกลไปอ่ะเมื่อกี้นะ
เฮ้ยตายไปดิไอ้เหี้ย อืมแตกไอ้สัตว์
เออ โดนปิดตำนานแล้ว โอ้โห
เฮ้ย
เออเออ
Blue team win.
เย้
ไรวะตายตัวนึงนะ
<laughs>
รี game แป๊บนึง
ห้องว่างแบ๊วอ่ะ
เราจะเปลี่ยนห้องครับทุกครั้งที่มีการเล่น นิมี่
หืม
เล่นเบา
นั่นสิ
Come on ตามมา
ห้องไหนวะนั่นห้องไหนวะนั่น
ตุไก ตุบาเดสุบาทีตุ้มปาบาดี
ดูดิแหละ
รหัสอะไรเอ่ย
เออมิชา
รหัสอะไรเอ่ย
ผมมิชา
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนด่านดีกว่า เขาว่ากันว่าด่านนี้มัน
โอ้ยด่านนี้สนุกแต่แม่งหาทางยากเหลือเกินผมเล่นแล้วผมงงมากเลย
เป็นด่านที่เออแทบจะพลิกแผ่นดินหาเลยทุยไม่ใช่
ที่หลบแม่งเยอะ
ชู
เอ
Let it go Let it go
อ รอฟังรหัสรอฟังรหัส
เดี๋ยวกูไปหาลิงก์มาไอ้ Let it go เนี่ยมันจะมีเด็กร้องเว้ยแล้วแม่งขี้มูกออกมาบลุบ
อ๋อเห็นแล้ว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 
ไปรอแป๊บกำลังเข้าเกม
ม็อกมาก
เอ้ยเร็วๆดิมี่ครับไปประกาศให้ทีชี
อยู่ในท้อง
ตูดู ปังปังปิ้งปิ้ง
อะไรเนี่ยหลุดอีกแล้ว
ยังไม่ทันเล่นเลยมึงหลุดแล้วสัตว์ท่านจะรีบหลุดไปไหนวะฮะ มึงกลัวไม่ได้หลุดได้ไงเฮียไม่มีใครแย่งมึงหน่อยสัตว์
<laughs>
นี่ก็ขยันหลุดจังเลย
อันนี้ก็ต้องอันนี้ก็ต้องถาม จี เอ็ม นะครับ รีบไปไหนแล้ว
โอ้ my god ท่านแล้วเว้ย
ดู แอะ
ท่อนแล้วโว้ย ไหนวะท่านอยู่ไหนวะ
กำลังจะตามไป ซีรีส์ใหม่ภาพโปสเตอร์มันสวยอ่ะแต่พอมาดูในเกมแอะ
โอ้ทุกซีรีส์อะ ทั้งภาพมันคือมันโฆษณาอะปัตภีกับปนาตกูคิดว่าแบบเออยิงสองนัดตายชิบหายแม่งสเปคเหมือนเดิมเป๊ะ
<laughs> ปัตตภีกัมปนาท
ชื่อไทยโคตรเท่เลยซ่า เดี๋ยวพี่ประกาศเลย ประกาศประกาศ
กอดฉบับที่
ประกาศประกาศ ผักกาดย่างทำไมคนไม่มาเลยวะ แผนที่ใหม่ safe house พร้อมรับโบนัสคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เย่เข้าทันเว้ยอ่า
อ่าเออ
ฮะ ไปเข้าทันวะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
จุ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 ผมตด
ไอเมด ตัวไหนวะ ขอเดาว่าโจ๊กเกอร์อะไรสักอย่าง
ไม่ใช่ครับผมที่อยู่ข้างบนสุดเลย
อ๋อเหรอ
<coughs> ผมเข้ามายิงพวกพี่ไง
เอ้าเฮียหลุดอะไรวะแม่งขยันหลุดจังเลย หายเฮีย